ครับพี่น้องอำเภอสามชัยก็บ่ค่อยมีคนเนาะครับเนาะว่างเปล่าเพราะว่าเกี่ยวกับโควิดเนาะครับเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อกดติดตาม ลุงก็งานก็พอได้เฮ็ดอยู่ครับเพราะว่า ยังรถก็เสร็จแล้วเนาะครับเนาะพี่น้อง ก็ ว่าเว้าให้ฟังเนาะครับเนาะเว้าความฝันเมื่อวานนี่ครับ เข้าเต็มๆนะครับเด้อ ก็ขึ้นนำตะเลขใหญ่ เนาะครับเนาะ เพราะว่า ถึงค่าเฮ็ดรถเนาะครับเนาะก็ผมบ่ได้ซื้อเนาะครับบ่ได้ลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะ ครับผมก็ค่ายากนำซ่อมรถนะครับเนาะพี่น้องนี่ครับ ขายนะครับซ่อมรถขายนะครับ คันนี้ก็สำเร็จครับเปลี่ยนแหวนลูกสูบเรียบร้อยแล้วนะครับเด้อ พร้อมใส่แล้วครับพี่น้องจะได้ประกอบตัวมันเข้าไปแล้วก็ ทำบ่อใหม่แล้วก็นำไปล้างนะครับเนาะพี่น้อง สุคนเนาะครับเนาะ เพิ่มทรัพย์การเกษตรเครื่องมือช่างนะครับเด้อที่ร้านลุงของเก่าครับ ก็ลุงจะเว้าเรื่องความฝันให้ฟังเนาะครับเนาะ เมื่อวานนี่เข้าเต็มๆครับ819เด้อครับ7819รถขาวครับ ฝันก็บ่ได้ตีความฝันครับนึกว่ามันจะไปออกเลขใหญ่เนาะครับเนาะที่นี่มาออกเต็มๆเลยนะครับพี่น้อง ขาวแตงโมเนาะครับเนาะ ฝันว่าเขาจะมาถามซื้อนะครับเมื่อวานคืนวานนี้ พอดีหวยฮานอยนะครับ ก็บ่ได้คุยได้เว้าได้ลงแต่สูตรให้พี่น้อง เบิ่งกันเนาะครับเนาะ ว่า มัน ก็ได้ออกนะครับเนาะเต็มๆครับนี่ครับพี่น้องมม7819นี่แหละครับรถ ขาวแตงโมครับ ขาวผ้ารวยครับ บ่ได้ลงให้พี่น้องเบิ่งเมื่อวานนี่นะครับเนาะพ่อ ฮานอยออกนะครับ 2 ทุ่มพอดีเครื่องมาเบิ่งนะครับออก เต็มๆครับ819แล้วพี่น้อง ความฝันของลุงก็ยังเป็นจริงอยู่คือเก่านะครับเนาะเรื่องเรียงเลขเรียงเบอร์ก็เว้าเรื่องเลขเรียงเบอร์นะครับคนให้หวย คือลุงของเก่านะครับเนาะพี่น้อง ขอฝากพี่น้องไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับถ้าผู้ใดอยาก ชอบก็ ติดตามเนาะครับเนาะบ่ชอบก็ ผ่านนะครับเนาะบ่เป็นหยังคอมเมนต์มาก็ขอ อนุโมทนาสาธุการนำเนาะครับเนาะพี่น้อง สำหรับลุงของเก่าก็ บ่มีหยังหลายแล้วครับก็ให้พี่น้องใส่วิจารณญาณนะครับเด้อเลขมื้อนี้น่าจะมีอยู่ในนี้อีกเนาะครับพี่น้อง ซื้อได้ VIP นะครับเด้อฮานอยธรรมดาปิดไปแล้วเนาะครับ ก็คงจะเป็น VIP เนาะพี่น้อง บ่ได้ให้งมงายนะครับเด้อเพื่อเป็นแนวทางพี่น้องก็ขอฝากไว้แน่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับลุงของเก่าสามชัยนะครับเด้อ ก็บ่ได้รถก็บ่ได้ออกไปไสนะครับเพราะว่าโควิดครับลุงก็บ่ได้ไปได้มาเนาะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง ก็มาออกเต็มๆเนาะครับเนาะ819 7819เด้อครับเด้อนี่พี่น้อง ทาทาแม็กแชป นะครับของลุงของเก่านี่ครับรถลุง ครับ อีกคันหนึ่งก็ของลูกชายเนาะครับเนาะ เชฟโรเลตครับ4ประตู ครับ ก็มื้อนี้นะครับก็มีสิทธิ์นะครับเนาะ ได้ เพื่อ ได้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ เพื่อว่าหามันออกนะครับ851ก็ได้นะครับเด้อพี่น้อง ใช้วิจารณญาณนะครับเด้อ ครับ ก็ฝันขึ้นว่ามันก็ออกไปแล้วหรือว่าจะเป็นออก อยู่ขั้นนี้นะครับเนาะ พี่น้อง บ้านเลขที่168ไม่ออกนะครับ ผมซื้อแต่168นะครับเนาะ บอกพี่น้อง FC ลงไป ขอฝากไว้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ โอ้ยังไป อ้อมมาเบิ่งนะครับมาเมื่อกี้นี่มดแดงแล้วพี่น้อง นี่ครับ ถอยหลังไปครับนี่กำลังจะเฮ็ดไข่นะครับมดแดง โอ้ มาส้นเขาเต็มๆเนาะครับ มีอีกข้างหนึ่งครับน่าจะมีไข่เนาะครับเนาะ ครับผมพี่น้อง ขอให้พี่น้องนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ ลุงของเก่า ส้นเขาเต็มๆนี่ครับมดแดงพี่น้อง กัดเต็มข้อแล้วครับ ปัดออกเมื่อกี้นะครับ ขอฝากไว้นะครับเนาะนี่คือฝันก็คือฝันเนาะพี่น้อง ให้เพื่อเป็นแนวทางมือนี้นะครับ VP ที่น่าจะเป็นนะครับเนาะ เลขที่น่าจะเป็นน่าจะมา เป็นไปได้นะครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้น้ำเนาะครับเนาะ ลุงก็บ่มีอย่างไรนะครับ ขอให้พี่น้องปุ๊บเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ขออนุโมทนาให้ถูกหวยนะครับมื้อนี้ ผู้ที่ได้เบิ่งได้ชมไปแล้วนะครับเด้อลุงบ่ได้ อันนะครับผู้ใดอยากได้ผู้ใดอยากเล่นนะครับเด้อต้องแอดไลน์เข้ามาที่ลุงของเก่าสามชัยพี่น้อง ที่เบอร์ 0933933188คือเก่าเด้อครับเด้อ ขอฮานอยหน่อยลุงไม่ได้เล่นหวยใหญ่กับฮานอยนึกว่ามันจะบ่ออกนะครับมื้อวานนี่ ผมก็ เลยบ่ได้ตีความฝันให้ฟังครับ เลยมาย้อนให้ฟังเบิ่งว่า มันเป็นไปได้นะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้นะครับในความฝันพี่น้อง ฝันนี่คงจะแม่นคือเก่านะครับเนาะอาจจะออกตัวนี้ก็ได้นะครับเด้อ คันนั้นออกไปแล้วก็อาจจะออกคันนี้นะครับ851วันนี้88ก็ออกอยู่นี่ไปแล้วนะครับเด้อ ฮานอยเมื่อวานก็ออก819ไปแล้ว3ตัวเต็มๆขอฝากพี่ฝากน้องไว้ FC ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงของเก่านะครับเนาะ สามชัยเด้อพี่น้อง รถ ซ่อมแล้วก็จะได้ติด ตั้งต่อซาเล้งนะครับขาย คันนี้ก็ขายคือเก่านะครับเด้อพี่น้อง มีผู้ต้องการก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้แน่ผู้บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับช่วงโควิดนี่ก็ บ่ฟ้าวมากก็ได้ครับเพราะว่าให้มันผ่านเหตุการณ์ ให้ปกติจักหน่อยก่อนนะครับเนาะ แต่คนช่วงนี้ก็การงานก็ เฮ็ดเรื่อยๆครับหามอเตอร์ไซค์มาซ่อมก็ไว้หลายคันสองคันก็สำเร็จแล้วครับก็มีได้เฮ็ดจักรยานก็เฮ็ดนะครับเนาะ ซ่อมคือเก่านะลุง ซ่อมทุกอย่างนะครับ เครื่องตัดหญ้าบ่ว่าจะเป็น มอเตอร์ไซค์นะครับเนาะขายหม้อแบตเตอรี่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่ลุงเฮ็ดได้นะครับเนาะขอฝากไว้ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงของเก่าสามชัยครับ ก็มีทั้งถ่านขายแหละครับพี่น้อง เผาไม้นำนาเนาะครับเนาะมันตายแห้งแล้งลงก็ ตัดเผาถ่านขายเนาะครับเนาะเอาทุกอย่างนะครับที่เป็นเงินพอได้อยู่ได้กินไปเนาะพี่น้อง ขอฝากพี่น้องไว้นะสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงของเก่าสามชัยเนาะครับ เพื่อจะโชคเป็นลาภเนาะครับเนาะนี่แมวสามสี เหมียว ครับ สวยงามมากครับ ได้น้อย ขาบเงินมาให้หลายปีแล้วครับแมวตัวนี้ครับสวยงามนะครับเนาะ นี่ครับ คือแมวลุงเนาะครับเนาะ นี่ครับ สามน้ำนะครับเนาะเขาว่าสวยงามนะครับเนาะ ฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อผู้เข้ามาเบิ่งครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ลุงของเก่าสามชัยนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ขอฝากพี่ฝากน้องไว้แน่นะครับเนาะ มะม่วงก็ไม่มีลูกเท่าได้แล้วครับเพราะว่าช่วงนี้ ฝนก็บ่ค่อยดีนะครับตกทีหนึ่งสองเที่ยก็แล้วไปนะครับเนาะ ม่วงน้อยก็บ่ค่อย เป็นหน่วยนะครับแต่ว่าอยู่หน้าก็พอมีอยู่ครับ ผมนะครับเนาะเมื่อวานนี่ก็ไปเอามาหลายเติบเอามาไว้บ่มไว้เนาะครับเนาะยังบ่ทันได้สุก ก็คงจะสุกไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะพี่น้องขอฝากไว้แน่ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังนะครับเนาะก็ลุงของเก่าสามชัยก็ ขอฝากไว้นะครับเนาะ ไม่รู้ว่าจะออกขั้นใดเนาะครับเนาะ อยู่ในนี้ก็ลุงการันตีให้บ่ได้เนาะครับเนาะจะเป็น7819อีกหรือจะเป็น8851ก็ได้เนาะครับเนาะ พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณนะครับเด้อในการรับชมเพื่อเป็นแนวทาง พี่น้องนะครับ ซื้อหากันนะครับเนาะสำหรับลุงแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ